สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งทุกๆคนนะครับ FC พลังรักพลังเงียบนะ เอ้ยนะครับมี FC น้ำเพลินอยู่บ่นี่ นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ตอนเช้านะครับก่อนไปเฮ็ดงานนะครับกลับมาเว้า นัวหัวมวล เว้าข่าวกันแหน่จักหน่อยนะครับ ว่าวันนี้นะครับวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ มื้อนี้มันมีอีหยังนะครับมื้อนี้มีหยังเกิดขึ้นแน่นะครับ บ่แม่นเกิดขึ้นแน่หรอกกำลังจะเกิดขึ้นบ้าง มีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นบ้างในวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับมื้อนี้ ตื่นเช้ามากะ ขอเบิ่งความเคลื่อนไหวของ ช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งก่อน นะครับเพิ่นตื่นหรือยังนะครับ เบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกัน เพิ่นตื่นหรือยังนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก่อนเล่นอันดับแรก นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอัดคลิปยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับนะยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวจากทางพ่อเอกนะครับแต่ว่าตื่นมาวันเสาร์นะครับเห็นบอสโจโพสต์นะครับว่า จะไปญี่ปุ่นว่าสั่นพี่น้อง นะ ไปญี่ปุ่น นะครับเดี๋ยวเบิ่งหนุ่มโจกันหนุ่มโจนี่ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับเห็นเพิ่นโพสต์เนาะ ก็คือว่า เพิ่นโพสต์ประมาณ5 ชั่วโมงที่แล้วครับก็ตอนนี้ผมอัดก็ประมาณ6 โมงแล้วครับประมาณตี 1ครับเพิ่นโพสต์4 ถึง 11 กันยาบินด่วนไปญี่ปุ่นครับอันนี้ตรงนี้ผมกับบ่ทราบรายละเอียดนะครับว่า ไปญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่นน่าจะไปงานแหละครับพี่น้องไปงานแต่กับบ่รู้ว่า ไปกับไผนะครับ นะบ่รู้ว่าไปกับไผ ไปเฮ็ดอีหยังอันนี้รายละเอียดกันยังบ่รู้นะครับยังบ่รู้ เนาะ นะครับ น่าจะไปกับซ้อนุชแหละเพิ่นอาจจะมีธุระงานอีหยังเพิ่นนะครับเพิ่นผมอาจจะตกหล่นในการเบิ่งคลิปสาวน้อยนะครับเพราะว่าคลิปแต่ละมื้อมันหลายแฮงพี่น้องผมกับบ่ได้ไปตามเบิ่งเนาะแต่ว่า โพสต์ต่างๆใน Facebook ผมตามตลอดครับนะความเคลื่อนไหวใน Facebook บอสโจโพสต์หยังผมเห็นหมดนะครับแต่ว่าผมแค่ <laughs> ยังบ่ทันรู้ว่าเพิ่นไปญี่ปุ่นย้อนหยัง นะครับไปเฮ็ดอีหยังเนาะก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นนั่นแหละนะครับ นะก็ต้องรอติดตามเบิ่งว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังนะแต่คิดว่าอุ๋งอิ๋งน่าจะบ่ได้ไปนำดอกพี่น้อง นะครับหรือว่าไป <laughs> ผู้ใดฮู้แน่ครับว่าเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังในญี่ปุ่นนะครับนะวันที่4นะครับถึง11กันยายนนะครับเดือนหน้าก่อนจะเปิดฤดูกาลนะครับบอสโจบินด่วนนะครับ ไปที่ญี่ปุ่น นะครับไปซื้อซูชิหรือเปล่านะครับอันนี้ผมกับบ่ฮู้นะครับกระถาเบิ่งเอาเด้อ สำหรับนอกจากจะมีโพสต์ของบอสโจแล้วก็ สิมีเรื่องมาเว้าอีกครับมื้อนี้ วันนี้วันที่ 22 ครับมีงานครับ ลูกสาวมีงาน เข้าแล้วไปกลุ่มปิดนะครับ มีผู้ใดว่าได้เข้ากลุ่มปิดแน่ครับนะกลุ่มปิดเนี่ยครับวันที่ 22เนี่ยครับ นี่ครับ กลุ่มปิดวันที่ 22 นะครับ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ เป็นลานครับ ผู้ใดไปลานแน่ครับคอมเมนต์มาบอกแน่นะครับบ่รู้ว่าโต๊ะตรงโต๊ะเต็มหรือยังครับ ใจผมนะครับเป็นวันเสาร์นะผมก็อยากไปอยู่พี่น้องนะครับถ้าเป็นวันเสาร์นะ มันเป็นวันทำงานผมไปบ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าเป็นวันเสาร์ผมก็สิด้านด้นไปอยู่ เลิกงานวันศุกร์ผมก็สิปิ้วไปเลยนะครับ แต่ว่า อันนี้มันเป็นวันพฤหัสพี่น้องไปบ่ได้ครับลางานยากครับ นะงานราชการลายากครับ พี่น้อง เพราะนั่นก็ นี่แหละไปบ่ได้ผมก็ต้องเข้ากลุ่มปิดครับ ราคาน่าจะประมาณ ร้อยเท่าไหร่อะ129หรือ109นี่แหละผมก็บ่แน่ใจเดี๋ยวผมเลื่อนเบิ่งก่อนเมื่อกี้โปสเตอร์เมื่อกี้มันบ่มีราคาครับ มันบ่มีราคากลุ่มปิดครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเบิ่งโปสเตอร์เก่าๆที่เพิ่นโพสต์กัน ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อยู่ไสล่ะ เฮ้ย สักครู่นะครับสักครู่นะครับ เอาคือบ่บอกราคาเขาว่า เพิ่นเคยบอกอยู่ครับ แต่ว่าผมลืมครับ รู้แต่ว่าลงท้ายเก้าเลขเก้านี่แหละนะผมก็บ่รู้ว่ามันเท่าไหร่กันแท้นะครับกลุ่มปิด นะ เอาเป็นว่าพ่อแม่พี่น้องไป หาเบิ่งเอาแล้วกันนะครับ100กว่าบาทนี่แหละน่าจะประมาณ129พี่น้อง129เปอร์เซ็นต์กับ109บาท นะครับ ไปตามมึงเอาทักเข้าไปแล้วครับ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับสำหรับพ่อแม่แม่คนไหนที่บ่ทันได้เคยเข้ากลุ่มปิดนะครับ นะ บ่ทันเข้ากลุ่มปิดนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ ค้นหาเลยครับใน Facebook ครับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ สาวน้อยเนี่ย นี่ครับพิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์คำว่าสาวก็ขึ้นเลยได้พี่น้อง นะครับเนี่ยพิมพ์ไปเลยครับ เนี่ยเห็นว่าอันแรกเอ้ยไม่ใช่อันแรกครับ อันที่สองนะครับที่เป็นโลโก้ตาเพชรสีน้ำเงินนะครับ อยู่ข้างบนรูปบอสโจครับ นี่แหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ต้องเบิ่งดีๆนะครับ มันมีเพจปลอมพร้อมนะครับ มีเพจปลอมพร้อม นะเพจจริงนะครับ ต้องมีผู้ติดตาม 1.8 ล้าน1,800,000 คนครับ อันนั้นคือเพจจริงครับ เป็นเพจศิลปะการแสดง นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะครับ เข้าไปเลยครับ แล้ว เข้ามาแล้วเฮ็ดจังไหนครับเนี่ยผมสอนเลยฮะ นะเข้ามาแล้วนี่ครับเห็นบ่สีน้ำเงินนี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ส่งข้อความนี่ครับ อันนี้ละเจ้าจิ้มเข้าไปโลดนะครับผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นน่ะนะพ่อแม่แม่ที่บ่เคยเข้ากลุ่มปิดนะครับนี่ฮะ เห็นบ่ส่งข้อความนะครับเนี่ยเห็นบ่ 1.8 ล้านคนนะครับจัดการเลยครับจิ้มเข้าไปครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ทักไปสิพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ครับมันนี่ขึ้นราคาบัตรมาเลยครับเนี่ยผมซื้ออยู่บ่อยครับนี่ นะครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้มาให้สมมติว่าเขาอยากจะซื้อเนาะ เขาพิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์หยังก็ได้พี่น้องระบบมันจะตอบมาอัตโนมัติครับสมมติว่าซื้อบัตรสมมตินะซื้อบัตรนะครับซื้อบัตร เนี่ยเขาพิมพ์ไปโดดซื้อพิมพ์ไปโดดครับพิมพ์หยังก็ได้แล้วเขาจะตอบกลับมาครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเด้งมา พิมพ์ปุ๊บมันก็เด้งมาสิครับรายละเอียดต่างๆว่า เนี่ยครับ เนี่ยซื้อไลฟ์สดบัตรกลุ่มปิด22สิงหาในราคา109บาทพี่น้อง109บาทครับ แล้วก็คุณจะมีเลขบัญชีให้ครับเป็นชื่อของบอสโจนะครับนะเป็นชื่อของบอสโจ เป็นชื่อบอสโจนายยมนินทร์นามวงศานี่แหละนะครับมีอยู่2บัญชีเนาะหรืออาจจะเป็นอีกบัญชีหนึ่งก็เป็นพร้อมเพย์ ของซอนุชนะครับกับนางอนงนุชนามวงศานะครับเนี่ยประมาณนี้ โอเคนะครับนะ เอากดเข้ามาได้เนี่ยครับมาเอาเลขบัญชีครับพอเขาได้เลขบัญชีเสร็จปั๊บเขาก็ไปโอนเงินครับโอนเงินตามราคาที่เขาแจ้งนะครับแล้วเขาก็เอาสลิปมาส่งเขาครับ มาส่งในนี่แหละส่งในแชทหม่องเก่านี่แหละ กดส่งภาพสลิปไปให้เขาครับแล้วเขาก็จะส่งลิงก์มาให้เฮา นะครับส่งลิงก์มาปั๊บเฮาก็ไปกดเข้าลิงก์ปั๊บ กดลิงก์ปั๊บเนี่ยมันบ่แม่นสิเข้าได้เลยเด้พี่น้องกดลิงก์แล้วนะครับพี่น้องต้องไปกดขอเข้าร่วมกลุ่มครับ ไปกดขอเข้าร่วมหรือบางคนได้ลิงก์มา แต่บ่ไปกดขอเข้าร่วมกลุ่มเขาบ่ให้เจ้าเบิ่งเด้พี่น้องเจ้าเบิ่งบ่ได้เด้นะครับเจ้าไปกดขอเข้าร่วม แล้วหลังจากนั้นแอดมินเขาก็สิอนุมัติครับต้องรออนุมัติอีกเด้นะครับแอดมินอนุมัติเสร็จปั๊บนั่นแหละคือรอดูได้เลยนะครับรอดูได้เลยในกลุ่มปิดนะครับเข้าไปโพสต์ไปอีหยังเล่นกันในกลุ่มรอได้เลยครับถึงเวลาเดี๋ยวการแสดงมาปั๊บเขาก็สิตัดภาพเข้าไปในกลุ่ม นะครับเขาไปตัดภาพเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปเบิ้งอยู่ในกลุ่มนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ไปแชท เว้านัวหัวม่วนกันอยู่ในกลุ่ม โอเคป่ะครับประมาณนี้ครับ ก็คือมื้อนี้นอกจากจะมีกลุ่มปิดมีการแสดงของมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่ร้านอีหยัง บุล่ะ นะครับผมก็ลืม ร้านอย่างเนาะ แป๊บหนึ่งลืมชื่อร้านอีกแล้ว นะครับอ่ะอยู่ร้านจงเจริญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับก็บ่รู้ว่าขึ้นจักโมงนะครับโดยปกติแล้วมินิคอนเสิร์ตถ้าเข้าร้าน นะครับเท่าที่เคยเห็นสาวน้อยไปตลอดเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก 4-5 ทุ่มครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้แหละนะครับมันอาจจะมีวงเปิดก่อนนะครับอาจจะมีวงเล่น คร่าวๆไปก่อนช่วงแรกๆนะครับอาจจะสาวน้อยก็จะขึ้นประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วก็ไปหาเที่ยงคืนแล้วก็ร้านปิดประมาณนี้ครับ นะเพิ่นก็จะเล่นประมาณ 3-4 ชั่วโมง เนาะ ก็ มีข่าวมาบอกนะครับในส่วนของการแสดงของมื้อนี้นะครับนอกจากมีการแสดงยามมื้อคืนแล้วนะครับยามมื้อเว้นครับพี่น้องยามมื้อเว้นลูกสาวก็มีอีเวนต์ครับมีอีเวนต์ไปไสครับอีเวนต์ไปกราบสักการะหลวงปู่นะครับหลวงปู่ศิลาครับหลวงปู่ศิลาหลายๆคน FC หลายๆคนก็น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับเคยแวะเวียนไปกราบไปไหว้หลวงปู่นะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยไปนะครับก็ไปซะพี่น้องนะครับไปซะเนาะนี่ตามลูกสาวไปเลยครับ ถือโอกาสครับ ถือโอกาส นั่นแหละครับถือโอกาสไปเที่ยวไป ถือโอกาสได้ไปไหว้พระไหว้เจ้าน้ำนะครับ ได้รับพรเป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับลูกสาวกับหลายๆคนผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะเห็นภาพนี้นะครับที่ลูกสาวเข้าไปกราบนะครับไปไหว้ขอพรกับหลวงปู่ศิลานะครับเชื่อว่าหลายคนอยากเห็นครับแม่นบ่ครับผู้ใดอยากเห็นแน่ครับคอมเมนต์มาครับผู้ใดอยากเห็นลูกสาวไปกราบหลวงปู่ศิลาเนี่ยครับ เนาะเมื่อนี้ก็ไปผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผู้ใดสิ ต้องได้ไปกราบแน่เห็นบอสโจบอกว่าพาทีมงานนะครับพาทีมงานไปก็คิดว่าน่าจะไปทั้งหมดนั่นแหละพี่น้อง นะครับน่าจะไปทั้งหมดทั้งคณะขบวนเพิ่นนั่นแหละ น่าจะเป็นทั้งเจ้าของร้านหรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นบอสโจบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ ของทางหลวงปู่ศิลาเนาะนะครับเขาทั้งร้านก็น่าจะพาไปนั่นแหละ นะครับ ก็บ่รู้ว่าเมื่อนี้ลูกสาวจะต้องออกจากบ้านจักโมงนะครับนะบ่แน่อาจจะออกแต่เช้าอยู่นะครับเพราะว่าจากบ้านลูกสาวเนี่ยไปสารคามเนี่ยนะครับหรือจะไปกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับบ่รู้ว่าลูกสาวจะเข้าโดมก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยออกไปหรือเปล่าอันนี้กับยังบ่แน่ใจลองรอติดตามทาง เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับว่า พ่อเอกสิพาไปกาฬสินธุ์เลยหรือว่าไปแวะสารคามแล้วค่อยไปกาฬสินธุ์อันนี้กับบ่แน่ใจ นะครับต้องรอติดตาม อีกเช่นเคย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายครับเดี๋ยวมันสิยาวครับมีข่าวมาชี้แจงประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอเจอกันตอนเย็นนะครับเผื่อผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ โอเคครับไว้รอพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ